สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ จะชวนทุกคนไปเล่นกิจกรรมสนุกๆกันค่ะวันนี้ วันนี้จะพาทุกคนไปเล่นมินิกอล์ฟด้วยกันค่ะ ไปเล่นด้วยกันนะคะ
และที่ที่เราจะไปเล่นมินิกอล์ฟกันในวันนี้นะคะ เดินจากบ้านไปถึงที่นั่น เดินดูธรรมชาติสองข้างทางไปเรื่อยๆ ใช้เวลาเดินเพียง 30 นาทีเท่านั้นค่ะ และในระหว่างนี้ขอแจ้งค่าเข้าเล่นมินิกอล์ฟต่อหนึ่งรอบนะคะ ค่าเข้าเล่นสำหรับเด็กรอบละ 2 ยูโร สำหรับผู้ใหญ่รอบละ 4 ยูโรค่ะ วิธีการเล่นและการนับคะแนนนั้น เราจะนับจำนวนครั้งของการตีทั้งหมด เมื่อเล่นครบทั้งหมด 18 หลุมนะคะ โดยผู้ที่มีจำนวนครั้งของการตีรวมกันแล้วได้น้อยที่สุด ผู้นั้นแหละค่ะจะเป็นผู้ชนะ หน้าตาของแผ่นนับคะแนนค่ะ มินิกอล์ฟจะมีทั้งหมด 18 หลุมนะคะทุกคน ในแต่ละหลุมจะมีสิ่งกีดขวาง มีหน้าตาลักษณะแตกต่างกันไป ทำให้การตีของเรามีความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นความยากที่ทำให้เราได้ฝึกสมาธิ และก็มีการวางแผนที่ดีในการตีว่าเราจะตีอย่างไรให้ลงหลุม โดยใช้จำนวนครั้งในการตีให้น้อยมากที่สุดค่ะทุกคน ในแต่ละหลุมทุกคนจะมีโอกาสในการตีได้หลุมละ 6 ครั้งค่ะ จนกว่าลูกกอล์ฟจะเข้าหลุมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกกอล์ฟตีไปแล้ว 6 ครั้งไม่เข้าหลุม จำนวนการตีที่เราจะต้องจดบันทึกลงไปในใบลงคะแนน จะถูกบวกเพิ่มไปอีก 1 คะแนนทันทีค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเขียนเลข 7 ลงในใบนับคะแนนค่ะ และหากตีลงหลุมก่อน 6 ครั้ง เช่นตีไป 2 ครั้ง แล้วครั้งที่ 2 ลงหลุม ให้เขียนเลข 2 ลงไปในใบนับคะแนนนะคะ ใครที่กำลังดูอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วยังไม่เคยเล่น ลองค้นหาดูสนามมินิกอล์ฟได้เลยค่ะ มีอยู่หลายจังหวัดเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเราเป็นเมืองท่องเที่ยว มินิกอล์ฟหาง่ายมากค่ะ มีบังแดดด้วยเล็กน้อยจ้า
Wie? Ne? Geht das?
ถ้าเจอติดขอบตีไม่ได้ขยับนิดนึงนะคะ
Bye. Bye. และในระหว่างรอนะคะทุกคนเขาจะมีจุดนั่งเล่นน่ารักน่ารักค่ะ ให้กับครอบครัวที่ต่อคิวที่จะไปตีกอล์ฟหลุมต่อไปนะคะ ได้พักผ่อนคลายกันค่ะ โอ้ยสอง Ich hoffe. โอเค เอา ไว้ โอเค
Wow.
Awesome.
ว้าวว้าวว้าว
Knapp, ne?
โอเค
Hey, gib mir mal den Ball.
Zwei.
Wenn der rausgeflogen ist,
โอ้
ich weiß nicht, ob das so zählt, aber.
Ich nicht.
Boah, das war ein bisschen zu viel schmackig, ne? War das der Quadrant oder?
Das war jetzt der Quadrant.
Hm?
Das war jetzt der Quadrant.
Ja, doof, ne?
Ja, aber das freut mich gut. Noch das Eis gleich.
ว้า
Gib mir mal den blauen.
Ich will gleich meinen orangenen Bouncy Ball. Nee, das ist ein Bouncy Ball. Ich will meinen. Gib mir mal bitte den weißen. Also wirf mir den mal her. Ich möchte den Light Ball. Lightning McQueen.
Harry?
Nee.
Ja, das wird
Ja, ich hab das auch. Oh, voll. Nur sowas kostet 16 sind 4 und dann bleiben noch 2 über. 4,5. Das ist so fucking langweilig. Nein, nein, das ist
Also ich finde.
War das der zweite oder der
So gut, hä?
Ja.
dritte?
War jetzt der erste gerade mal.
Ja.
Ja,
Nee, ich glaube nicht.
Golfschläger.
Ich glaube nicht, dass das ein Birdie ist. Jetzt musst du nur treffen.
War der sechste, ne?
Ich hoffe.
Ich hoffe.
<laughs>
<laughs>
Geschafft. Gut. Falsche Ecke. Na, gut. Okay. Zwei.
Ja, das war so ähnlich. <laughs> Oh, mal ihn rein.
Okay, hier. Du hast 75 und ich habe 70.
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับกิจกรรมที่พาทุกคนไปเล่นสนุกในวันนี้ด้วยกันค่ะ เล่นมินิกอล์ฟนะคะ เป็นกิจกรรมที่สามารถเล่นได้ด้วยกันทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกับเพื่อนนะคะ คนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งกับคนรักค่ะ ก็สามารถเล่นมินิกอล์ฟด้วยกันได้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่สร้างทั้งความสนุกความสุขนะคะ และก็ทำให้ความสัมพันธ์ในทุกๆความสัมพันธ์มีความแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีตัวเล็ก ได้ทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้ดูกันต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย